ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่กับเกม Trash Sailors นะ เป็นเกม demo ที่อยู่ใน Steam นะครับผม คือเกมเนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นเกมเอาตัวรอดบนแพนะ แล้ววันนี้อยู่กับดาริงด้วย ดาริงจ๋า
จ๋า
อืม เริ่มเกมเลยนะ ดาริงเห็นจอเขาใช่เปล่า
ครับ
อันนี้เดี๋ยวเรามาอยู่ในโหมด tutorial ก่อนเนาะ ให้เกมมันสอนเราก่อนว่าเกมนี้มันเล่นยังไงนะครับผม โอเค ตอนแรกก็คือ โอ้ เรือ เรือกำลังแบบต้องการการซ่อมแซม อ่า กด spacebar ตรงกลาง เราก็จะหยิบวัตถุดิบออกมา แล้วเราก็เอามาวาง อ๋อ เราก็ต้องกด spacebar ซ้ำเพื่อทุบนี่ไง วางหนึ่ง วางสอง ปั๊บ ทุบ ปั๊บ หยิบมา วางสาม ทุบ เรียบร้อย อ๋อ ถ้าซ่อมอีกจะดีกว่าเนาะ อ่า โอเค เข้าใจละ โอเค เรามายืนตรงขอบแบบนี้ กด spacebar แล้วเล็ง โอเค เราต้องเก็บของให้ตรงกับตรงด้านล่างด้วยนะ ไม่เช่นนั้นเราจะได้
Okay.
material น้อยในการซ่อมยาน อ่า จะได้อุปกรณ์น้อย โอเค กรอบรูปหนึ่ง แล้วก็ต่อด้วยทางของเก้าอี้ อ่า นึกถึงเกม Raft ใน Steam เลยเนาะ ดาริงเนาะ ถ้าหยิบผิดแบบนี้เราสามารถ
กด C กด C
กด C ได้ แต่ว่าเหมือนว่าจะกดไม่ได้นะ อ่ะ ไม่เป็นไร เราใส่ไปเลยก็แล้วกัน
อ๋อเพราะอ๋อเพราะตอนนี้มันยังไม่สอน
ใช่ ตอนนี้ปั๊บ เราก็ได้มาห้าชิ้นส่วน ปั๊บ ใช่ไหม เราก็ โอเค ทำไงต่อ เดี๋ยวรอ อ่า กด spacebar เหมือนเดิม แล้วก็เอามาวาง แล้วก็ซ่อมได้ อืม นี่ไง มันเป็น เป็นวิธีการเล่นของมัน โอเค นี่คือการซ่อมยานเข้าใจละ ไง เราก็ต้องมีคนนึงคอยมาใส่แบบนี้ อ่า เป็นการหาวัตถุดิบเนาะ เป็นการหาอุปกรณ์ให้เพื่อนใช้แบบนี้ อ่า โอเค ถ้าใส่ถูกต้องสามอย่างจะได้ของแปดชิ้นเลย โอ้โห ซึ่งเยอะมากเลย แล้วเราก็หยิบของมาใส่ตรง
อืมก็ใส่ใส่ อย่าง
ท้ายเรือแบบนี้ก็จะเป็นพลังงานให้กับ เป็นพลังงานให้กับอันนี้เราได้ โอ้ งี้นี่เอง โอเค
อีมีน้ำแล้วอ่ะกด spacebar
แล้วกด spacebar ตรงนี้ ทุบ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  แล้วก็ โอ้โห นี่เป็นการสตาร์ทเครื่องแบบพ่อคุณลามมาก <laughs> โอเค แล้วก็นี่เราขยับได้ ซ้ายขวาได้ โอเค เข้าใจละ เข้าใจละ โอเค ทีนี้กด C เพื่อออก อ่ะ
ฮ่าแล้วทำไมเมื่อกี้เราหยุดไม่ได้อะอ๋อไอ้อ้วนไม่ได้เล่น
อืม
tutorial เหรอ นี่ไงถ้าเราหยุดเรือเราก็กด
เล่น
C นี่นะ
กด C ไม่ได้หยุดเรือ นี่ไง เรากด C แล้วมันก็ยังไม่หยุด
อ๋อ
กด R Shift เพื่อสลับ R R หรือ L ก็ได้ครับ กด Shift เพื่อสลับตัวละครแบบนี้ อ่า
จริงๆถ้าเล่นคอนโซลอะชอบมากกว่า
โอ้ ถ้าเรา ถ้าสองคนมาช่วยกันจับแบบนี้ เรือจะแล่นไปได้ไวขึ้น อืม งี้นี่เอง โอ้ แล้วสามารถตอบ ตอบ ตอบรับ อ่า ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะ โอ้ ถือว่าดีนะเนี่ย เอาละ Q กับ E เหรอโอ้เราสามารถเอาอีก
เหมือนดิฟอะค่ะคิวกับอี
อืมไม่เราสามารถใช้ Q กับเราเราเราสามารถเล่นตัวละครอีกตัวหนึ่งแล้วกด Q กับ E เพื่อทำการโยกซ้ายโยกขวาได้ด้วยไง
อืมใช่
โอ้ยอย่างนี้นี่เอง กดไปที่เอทแล้วก็กดกระโดดสองครั้ง R alternate เหรอกด alternate สองครั้งเหรอ R alternate จึ๊บจึ๊บโอ
อ๋อ
้ โอเค
อ๋อเรือก็จะดิฟอย่างนี้
โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะสุดยอดเลยให้ ตัวละครเอาเป็น น้องบาลอนนะฮะลุงบาลอนไปกับตัวนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวลิงนี่ลุงบาลอนกับน้องแมรี่นะเฮ้ยชอบชอบ มาละ โอเคลุงมาหนีไหมแล้วถ้าเรากดชิปขวาเราจะสามารถสลับตัวได้ไงอย่างนี้โอเค
ที่เราเก็บแล้วเราไม่เอาเรากดตัว C แล้ววางไว้บนเรือได้อะ
อ๋อจริงเหรอผมเพิ่งรู้เนี่ยโอเค
อืม
แล้วก็เอาน้องแมรี่เอามาใส่หนึ่งใส่สองใส่สามใส่สี่
ต้องไปซ่อมเรือก่อนเนาะ
เรือมันซ่อมเสร็จอยู่แล้วครับ
ขยายเรือไง
นี่ไงนี่ไง มันน่าจะขยายได้แค่นี้นะ
น่าจะได้อยู่นะ
โอเคเดี๋ยวเราจะให้น้องแมรี่เป็นคนขับเรือแล้วกัน แล้วก็เอ่อเดี๋ยวลองขยายเรือได้ไหมขยายไม่ได้ไงขยายไม่ได้โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เอามาเก็บไว้คืนก่อนตรงนี้แล้วเราก็ทำการ หาของก่อนแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยแย่ละน้องแมรี่ออกขวาขวาอ่า เฮ้ยเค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 ไอเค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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สู้ดิสู้
เฮ้ย R control R control ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
Control R Control R คือ control ขวา
อ๋อนี่ไงนี่ไงตีตีตี R control โอ้ย
อุ้ยตาย
มันกลับขึ้นมาได้อ่ะกลับขึ้นได้อย่าแล้ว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 เอาไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าทำลายเรือเราอย่าทำลายเรือเราอย่าทำลายเรือเรา
แตก ซ่อมเรือซ่อมเรือ
เฮ้ยอย่าแล้ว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 
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน พัง
เอ้ยซ่อมไงอ่ะซ่อมไงอ่ะเอ้ยอย่าแล้วอย่าแล้วเราเรา
พัง ก็เอานั้นมาซ่อมไงกด spacebar สองทีกด spacebar
เอ้ยแล้วน้องแมรี่น้องแมรี่ มันหยุดมันหยุดเรือไงอ่ะมันหยุดเรือไงอ่ะอุ้ยอุ้ย
ไม่รู้
อุ้ยอย่าละอย่าละอย่า
หยุดที่แมรี่ไง
ไม่ตอนนี้เขาอยู่เขาเล่นตัวแมรี่
ถ้าแมรี่ไม่ขับมันก็น่าจะหยุดวะ
เหรอไหนดูสิ
ลองลอง
อ่ะแมรี่หยุดขับเรือก่อนลูก อุ้ยโอ้โห
เอา
เฮ้ยหีบสมบัติหีบสมบัติ
ซ่อมเรือก่อน
หีบสมบัติก่อนนี่ไง
เปิดเปิดไม่ได้ไม่มีกุญแจ
วางไงอ่ะ <laughs> เอาต้องใช้กุญแจด้วยเหรอ
ถ้าดูดิมันล็อกอยู่อะ
เฮ้ยด่านลิงก์มันไอ้นี่ไม่ได้อะมันไอ้นี่ไม่ได้ มันไม่สามารถไอ้นี่ได้ใช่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 
มันหยุดไม่ได้ใช่ไหม ซ่อมเรือก่อน
เฮ้ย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 
เอ้ยนกนก
นี่แน่นี่แน่เฮ้ย เฮ้ยหลบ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 
กดไอกดไอกดไอ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ได้ละได้ละได้ละ
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเอาพังที่หน้า
ใจเย็นใจเย็นเออนั่นดิมันหยุดเรือไงอ่ะ เนี่ยนะซ่อมเรือก่อนซ่อมเรือก่อน
ไม่รู้อะ เกี่ยวของหาของมาซ่อมเรือ
เฮ้ยไม่มีไม่มีของแล้วอ่ะ
มีมีเนี่ยหมูผ่านไปแล้ว อาจจะต้องรอ engine หมดถึงจะหยุดเรือได้ลำบากจังวะ
<laughs> เอ้ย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 
โอ้ยใจเยอะ เอา
เอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยอย่างน้อยก็ยังพอได้บ้าง
หมูหมูหมูเอาหมูก่อนโอ้ยชนอีกแล้ว
เราเอาหมูก่อนเหรอ
หมูก่อนหมูก่อน
มัน มันคุมไม่ไหวอ่ะมันคุมไม่ไหวจริงๆมันคุมยากมากเลยครับดาริงมันคุมยากมากมากเลย เอ้ยนี่ไงนี่ไง
เครื่องปั่น แล้ว
เครื่องปั่นอยู่ไหนอ่ะ
เมื่อกี้มันจมไปแล้วอ่ะไม่มีหีบอย่างนั้นอ่ะ
หรอ
หีบสมบัติเพียบเลย
อุ้ยจระเข้อยู่ตรงนั้นเพียบเลยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไงเครื่องปั่น
กดไอกดไอ
ไม่ไม่ F ไม่ใช่หรอตัว F ตัว F ตัว F
อ๋อ F อ๋ออ๋ออ๋อ F F เอาเครื่องปั่นก่อนเอาเครื่องปั่น
โอเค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 
อ้า
เฮ้ย
ยจระเข้อ้าย
อย่าแล้ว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  ไม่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 
ต้องเรือต้องเรือ
โอ้โหจระเข้เพียบเลยอ่ะ
มันเล่นคนเดียวไม่ได้จริงๆอะ
ใช่มันเล่นคนเดียวไม่ไหวจริงๆ
ชวนก็เล่นด้วย ลำบาก
อย่างนี้เราต้องยอมเรา
ต้องเรือก่อนอ้วน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราต้องยอมให้มันกัดเราต้องยอมให้มันกัดเราต้องยอมให้มันกัดแล้วเราก็ซ่อมแล้วก็แบบเหลือเลือดไว้นิดนึงไงให้มันทำลายไปเลยไงให้มันทำลายเรือของเราไปเลย
เฮ้ยชน โอ้โหมันมันทำลายพี่นาศ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหไม่เหลือแล้วเรือ <laughs> นี่เรือจริงเหรอวะเฮ้ยเรารอดเรารอดอยู่เฮ้ยเฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วเชื้อเพลิงหมดแล้วโอ้ยได้พักแล้วเว้ย
เอาเกี่ยวของไป จมไปแล้วครับ
<laughs> จม
อ๋อหรือว่าเชื้อเพลิงหมดก็จะจมเลย
อืม อ่าได้อยู่นะได้ตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืม
<laughs>
อาจจะเป็นเพราะว่าพอเชื้อเพลิงหมดแล้วจมเลยมั้ง
เออใช่จะต้องเติมเชื้อเพลิงเรื่อยๆอุ้ยเล่นคนเดียวไม่ไหวจริงๆเนาะ ครับไงเกมที่ชื่อว่า Trash Sailors นะตอนนี้ demo ใน Steam นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยตามไปตำใน Steam ได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างให้นะงั้นก็ต้องขอตัวไปก่อนนะสำหรับการรีวิวเกมในครั้งนี้นะครับบ๊ายบายนะครับ
อืมขึ้นหัวคลิปว่ารีวิวด้วยนะบ๊ายบายค่ะ
ดาริง จ้ะ โอเคค่ะ